ลงจากวัดแล้ววัดที่วัดผาแด่น สิเดินทางต่อ ข้ามด่านไป ลาวงานมื้ออื่น
มื้ออื่นเล่าวครับงานกฐินมื้ออื่น กฐินที่เล่าวมื้ออื่นมื้อสุดท้ายละ
จากกฐินแล้วแล้วธิดาสิไปจัดกิจกรรม หอบฝันคืนบ้านที่เมืองนองค่ะที่ อ่าบ้านอลองบ้านแก้งอลองอยู่ที่เผ่ามังกองเป็นเมืองนองจังหวัดนองนะคะเมืองนอง
โอ้มีแต่น้องกับน้องเนาะ
จังหวัดสวรรณเขต
มีอะไรจะให้เลย
สวรรณเขตด้วยเนาะ
ว้าวขอบคุณค่ะเอาหมดเลยค่ะ
โอ้บ่เคยโลภบ่เคยโลภ
แมวยิ่งมัก
หมากยังก่อน
หมากอีหยัง
หมักอร่อยค่ะโอ้พี่นกยุงไปซื้อมาตอนไหนอ่ะ
แอบซื้อมาสิ
วันนี้
โอ้ของมักบ่เนี่ยของมัก
ไปเอามาอีกเลย
เอากล้วยให้ของมักบ่
กล้วยกล้วยตานี
เอาลูกยุงกับพี่ไอ้จำจำกันได้ไหมไปยืนไปยืนเทียบไปนี่กับพี่ไอ้เลย
ตั้งแต่กี้ตอนนี้หน่อยนึงก็ใหญ่แล้ว
จำได้ว่าตะกี้พี่พี่ไอ้ยังพี่ไอ้ยังอุ้มเลยอ่ะพี่ไอ้ยังอุ้มลงยุ่งได้
เอามาแจกคนโดยเฉพาะเลยลูก
ตอนนี้จะใครอุ้มไผ่แล้ว
หนูถือเอา
ก็ไม่เป็นไรชอบลูกไหนก็บอกแม่จะได้กินแทนกินให้
ว้าว ว้าว
ไปขอบคุณมากนะ
ครับ
ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยครับ
ปลอดภัย
เจอกัน
เจอกันวันไหนดีดา เจอกันวันไหน ดาไปเข้าห้องอัดวันไหน
เจอกันวันไหนดีที่เจ็ดแปดค่ะ
วันที่เจ็ดแปดค่ะ
วันอะไรวันเสาร์
เจ็ดแปดเก้าสามวัน
วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงวันอะไร
ศุกร์ศุกร์ศุกร์เสาร์วันอาทิตย์
วันเสาร์
ข้ามไหมธิดาจะข้ามมาจากนู่นแล้วไปห้องอัดเลย
ไม่ข้ามมาวันที่ห้าจะกลับไปบ้านก่อน
บัดบัดย่ำบัดย่ำมามาพี่บ่
แม่นบัดย่ามายังสิเรียนไก่
มาหาปอนงยุ่งวันศุกร์วันมาวันศุกร์ย่ำไหน
วันที่เจ็ดนี่สิออกจากบ้านประมาณสิบโมงนี่แหละ
อ๋อปีใบ
พอพี่ก็สิบ่ายโมงบ่าย
เอามาถามถามหาปอนงยุ่งไหมแม่เอานงยุ่งเอานงยุ่งไปนั่เอานงยุ่งเอานงยุ่งไปเอานงยุ่งไปถ่ายคลิป ถ่ายนงยุ่งพี่นงยุ่งเรื่องเรียนไปนั่
ยิ้มยิ้มแบบประมาณใจ
ลุง
สิเอายังไง
ลุงยังจะไปหาตอนแรก
โอเคค่ะ
เอาเดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยครับ
เอาคือบ่กอดย่ายสิไป
พี่ธิดาจะธิดาจะกลับลาว
คือสิบ่กอดย่ายสิไปยังไงช่วงไหน
บอกครับ หมายถึงหมู่หมู่ไปอัดที่ไปเขาอัดไปห้องอัดหมออาจารย์โน่
กลับมานะ
ที่มาก่อนมาไปให้ลาก่อน บ๊ายบาย กอดกันหน่อยพี่กับน้อง
มาเร็ว
เดี๋ยววันที่ห้า
เฮ้ยบอลเลย
เจอกันได้ยายกับน้อง
ๆมากับแมวค่ะมากับแมวแต่ว่ายังมันมากิน
เสียใจ
กันยายกับน้อง
ขับรถตู้เลย
ค่ะ สวัสดีนะแม่
โอ้
สวัสดีน้อง
เขาสวัสดีแล้ว
เอานะโมบ่บอกบ่นะโม ไปบอกธิดาลาว
สูงกว่าเมียมันเลย
สูงก็ย่ายกับแม่แล้ว
สูงกว่าเมียแล้วมาก่อน
ก็ยังมาบางหันไปหาหมอน่ะต่ำก็ย่ายบัดนี้สูงก็ย่าย
อ้าวไปแล้วนะครับธิดาลาวไปแล้ว ข้ามฝั่งลาววันนี้นะครับธิดาลาว จะข้ามไปฝั่งสวรรณเขตในวันนี้
นี่จะน้ำเมียไปบ่ได้
อ่าสว่างกับสิกลับสารคามคือกันครับ สว่างกับยายรุ่นกับสิกลับคือกัน
ค่ะกลับสารคามค่ะ
อืม ครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยด้วยครับ
ปลอดภัยขอให้ฝากช่องซอกเบิ่งอีสานเนี่ยเด้อค่ะเด้อติดตามให้แน่พ่อพันธุ์เนี่ยค่ะพี่น้องเขาไปติดตามกันได้หลายเด้อค่ะเด้อ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพี่ลา
ไปแล้วครับที่ ที่ดาที่ที่ดาน้อยกับสิครับ ไปไปไปเมืองลาวแล้วเด้อครับบัดนี้